เฮ้ยหนัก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 มีลุ้นมีลุ้น เฮ้ย นี่ไง โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โห โอ้5 โล
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับมาดูคุณเฟิร์สเจ้าของร้านเฟิร์สอยุธยาปลาสด
เฮ้ย
ลงไปหาปลานะครับผมเราลงคลิปไปหลายคลิปจนคิดว่าเราเนี่ยเป็นหุ้นส่วนร้านนี้แล้วนะครับไม่ใช่นะฮะ
นี่ไง นี่ของแท้ต้มแดกข่ายครับ
วันนี้เราจะมาถ่ายคอนเทนต์ครับดูเขาลงข่ายดักปลาม้ากันเขาบอกว่าหน้านี้ปลาม้าเยอะครับก็คือหน้าหนาวเนี่ยแหละครับจะพบมากในช่วงปลายปีต้นปียาวไปจนถึงเดือนมีนาเลยนะครับสำหรับปลาม้าพบเจอได้ทั่วไปตามแหล่งน้ำขนาดใหญ่ตามเขื่อนก็มีนะครับตามแม่น้ำนะครับโดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้เจอกันเป็นฝูงเลยครับแล้วก็ปลาม้าเนี่ยเป็นปลาที่พิเศษอย่างหนึ่งคือมันส่งเสียงร้องได้นะครับในช่วงฤดูผสมพันธุ์ช่วงพฤษภามิถุนามันจะร้องกันเสียงดังเลยแหละครับแต่ผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะเขาจะลงข่ายตอน6
ไข่ยาวกี่วันเนี่ย ปลาม้า
โมงเช้าครับช่วงน้ำขึ้นแล้วก็ประมาณบ่ายๆก็มาเก็บแล้วครับเขาจะใช้ตะข่ายขนาด40เซนติเมตรนะครับลงขวางแม่น้ำเลยเน้นปลาไซส์ใหญ่ครับอย่างวันนี้ก็ได้ทั้งปลาม้าแล้วก็ปลาเทโพได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วละครับปกติร้านคุณเฟิร์สก็จะรับซื้อปลาจากชาวบ้านนะครับจะมีเจ้าประจำเอามาส่งเลยหามาได้เขาก็รับซื้อหมดอย่างไซส์นี้5โลขึ้นไปก็รับซื้อโลละ500บาทนะครับตัวนี้ตัวเดียว5โลก็
นี่เราลงมาตั้งแต่ตอนไหน วันนี้เรา
2,500 แล้ว แล้ววันหนึ่งเขาไม่ได้จับได้แค่ตัวเดียวนะครับบางคนเอาไปขายได้วันละเป็นหมื่นครับโอ้โหรวยเลยนะอาชีพจับปลาเนี่ยแต่ก็แล้วแต่วันนะครับบางวันก็อาจจะไม่ได้เลยก็มีขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างจังหวะด้วยดวงด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆเดี๋ยว 2-3 ตัวนี้เอาไปรวมกันไว้ที่ร้านนะครับเดินทางไปดูกันต่อที่ร้านเฟิร์สอยุธยาปลาสดครับและนี่คือปลาม้าสดๆเลยเยอะมากครับประมาณ300กว่าโลนะครับใครหาไม่ได้ไม่ต้องแปลกใจนะน่าจะมารวมกันอยู่ที่นี่เกือบหมดแล้วละครับเขาไม่ได้หาเองนะชาวบ้านชาวประมงหามาส่งทั้งนั้นเลยเนี่ยครับปลาม้าทั้งนั้นเลยคละไซส์กันไปครับมีทั้งเล็กและใหญ่ส่วนมากจะ5โลขึ้นไปทั้งนั้นครับตัวนี้น่าจะใหญ่สุดของวันนี้แล้วนะ 8โล8ขีดครับปลาม้าเนี่ยเป็นปลาที่ไม่อึดเท่าไหร่นะพอขึ้นจากน้ำปุ๊บมันก็ตายง่ายมากเลยครับแต่เดี๋ยวพวกนี้เขาจะเอาเข้าห้องเย็นทันทีเลยนอกจากปลาม้าแล้วก็จะมีเกือบทุกปลาที่เป็นปลาน้ำจืดนะครับร้านนี้ในแต่ละวันก็แล้วแต่ครับปลาไหนเข้าก็จะขายปลาชนิดนั้นอย่างวันนี้ก็มีปลาขาวปลากาปลาเทโพปลาสายยูปลากรายครับปลากรายตัวใหญ่มากแล้วก็มีกุ้งแม่น้ำแท้ๆเลยแล้วก็2ตัวนี้คือปลาบึกครับโอ้โหตัวอย่างบิ๊กเลยครับ170กว่าโลมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาครับเพิ่งได้มาเมื่อคืนเลยนะร้านนี้เขาจะมีปลาบึกขายตลอดทั้งปีครับใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะถ่ายรูปกันนะครับโอ้โหตัวใหญ่จริงกลับมากันที่ปลาม้าครับปลาม้าเนี่ยเป็นปลาที่เนื้ออร่อยราคาแพงนะครับเนื้อมันจะคล้ายๆกับปลากระพงน้ำจืดเนื้อมันจะนุ่มยิ่งตัวใหญ่เนื้อยิ่งอร่อยและไข่ปลาม้าถ้าใครยังไม่เคยกินต้องลองเลยนะครับอร่อยมากเม็ดมันจะเนียนละเอียดคล้ายๆไข่ปลากระบอกปลากระพงปลาอินทรีอะไรประมาณนั้นนะครับต้มยำนี่สุดยอดเลยกระเพาะมันก็เอามาทำเป็นกระเพาะปลาได้ครับลักษณะของปลาม้าให้ดูกันชัดๆอีกทีครับเขาเรียกปลาม้าเพราะว่ามันมีแผงคอตรงนี้เหมือนม้าเลยนะครับบางคนก็บอกว่ามันหน้าตาเหมือนม้าเหมือนยังไงผมก็ยังดูไม่ออกเลยนะเนี่ยปกติตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้นะครับตัวเมียเนี่ยก็จะนิยมแล่เอาแต่เนื้อไปทำอาหารเลยครับส่วนตัวผู้ถ้าตัวเล็กๆก็อาจจะไปทำปลาม้าแดดเดียวครับอย่างตัวผู้มันจะมีกล้ามท้องเป็นลอนขึ้นมาเห็นได้ชัดแบบนี้ขนาดใหญ่สุดไม่เกิน3โลนะสำหรับตัวผู้ส่วนตัวเมียท้องจะเป็นแบนตัวใหญ่ๆนะครับก็จะนิยมมากกว่าเพราะจะได้เนื้อเยอะสำหรับราคาขายที่หน้าร้านนะครับไซส์
วางไว้ค้างไว้ ตัวผู้ตัวเมีย โอ้ดูพี่เก้าหน่อย เฮีย
1-2 โลราคา300บาทไซส์ 2-3 โลราคาโลละ360บาทไซส์ 3-5 โล ราคาโลละ 450 แล้วก็ไซส์ big นะครับ6โลขึ้นไปก็จะขายอยู่ที่ 480 บาทนะครับคือยิ่งตัวใหญ่ยิ่งแพงครับเอาง่ายๆเนี่ยครับถ้าไซส์ใหญ่แล่ออกมาก็จะได้เนื้อแบบนี้เลยทำได้ทั้งลวกจิ้มต้มยำผัดขึ้นช่ายชูชีแกงป่าทอดกระเทียมนึ่งมะนาวก็ได้นะครับผมเคยกินปลาม้าครั้งแรกที่ร้านกุยหมงสุพรรณเขาจะใช้ปลาหั่นท่อนใหญ่เลยแล้วก็ไปนึ่งมะนาวทั้งชิ้นเลยครับอร่อยมากคือทำได้ทุกเมนูเลยครับปลาม้าเป็นปลาที่ทำอะไรก็อร่อยครับถ้าไปเจอร้านที่เขาใช้ปลาม้าสดๆเนี่ยกินแล้วติดใจแน่นอนถ้ามาซื้อปลาที่หน้าร้านนะครับปลาอะไรก็แล้วแต่เขาจะตัดแต่งจะแล่ให้นะครับจะแบบ fillet ก็ได้หั่นท่อนหั่นชิ้นหรือว่าเอาไส้ออกก็บอกได้เลยนะครับวันนี้ก็มาถึงแล้วเนี่ยเราจะมากินปลาม้าแบบสดๆข้างร้านเฟิร์สเนี่ยเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อปลาม้าไปให้ป้าเขาทำเป็นต้มยำน้ำใสแซ่บๆแล้วก็อีกเมนูหนึ่งเป็นลวกจิ้มนะครับซึ่งถ้าปลาสดๆแล้วเนี่ยเอาไปทำลวกจิ้มอร่อยมากเลยแล้วก็จะมีนี่ครับปลาบูนึ่งนึ่งเฉยๆไม่มีซีอิ๊วอะไรเลยครับกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้เป็นต้มยำนะครับดูเนื้อนะฮะเนื้อขาวมากชิ้นใหญ่มองเผินๆเหมือนปลาเก๋าเลยครับเนื้อนุ่มอร่อยมากครับแล้วก็อันนี้เป็นปลาม้าลวกจิ้มเนื้อหวานแน่นถ้าปลาสดๆไม่ต้องทำอะไรมากแค่นี้ก็อร่อยโดยธรรมชาติอยู่แล้วละครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยไข่ปลาม้าครับเราเอามาต้มกินเองที่บ้านน่ากินไหมครับต้มยำแซ่บๆไข่ปลาม้าอร่อยนุ่มเนียนเอาไข่ปลาแซลมอนมาแลกก็ไม่ยอมนะครับจบเรื่องราวของปลาม้าในวันนี้ครับเดี๋ยวครั้งหน้ามีเรื่องปลาอะไรที่น่าสนใจอีกจะพามาให้ชมกันใหม่ครับวันนี้ขอขอบคุณร้านเฟิร์สอยุธยาปลาสดมากๆที่เอื้อเฟื้อสถานที่และการถ่ายทำครับใครอยากได้ปลาสดๆไปทำขายทำกินมากันได้เลยนะครับเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับเราก้าวเข้าสู่2ล้าน follow ไปพร้อมๆกันครับผมวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ